เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
16:08 น.วิษณุเผยรายชื่อคณะกรรมการเกี่ยวกับแรงงานผิดกฎหมายและบ่อนการพนันจะชัดเจนภายใน2วันคัดคนที่มีประวัติการทำงานดียืนยันไม่สอบย้อนหลัง 16:22 น.นักวิชาการเผยรัฐออกโครงการเราชนะช่วยพยุงเศรษฐกิจต้นปี64คาดเริ่มฟื้นตัวไตรมาส 2 16:34 น.ผู้ว่ากรุงเทพสั่งรื้อถอนเขื่อนริมน้ำชั่วคราวคาดเสร็จ 28 มกราคมนี้เพื่อเดินหน้าสร้างสภาต่อปัดคุยลงเลือกตั้งผู้ว่ากทม 16:45 น.ไทยหารือสปป.ลาวสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยอาหารทะเลไทยเห็นชอบตั้งคณะทำงานร่วม2ฝ่ายหาแนวทางปรับแก้ประกาศห้ามนำเข้าล่าสุด 16:57 น.สุธรรมแสงประทุมและกิติลิ้มสกุลอดีตผู้ก่อตั้งไทยรักไทยเตรียมสมัครสมาชิกพรรคเพื่อไทย 14 มกราคมนี้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup